คู่ที่สองครับต่างศึกต่างสายเป็นการพบกันระหว่างเพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชรพบกับด้านสมิงแดง ว.จักรวุฒิครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่นี้ครับเป็นคู่มวยข้ามศึกข้ามสายนะครับเป็นทางฝั่งของเกียรติเพชรวันนี้ครับต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งในส่วนของกลุ่มพลังใหม่ครับ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับถือว่าเป็นมวยขวาเป็นมวยสร้างของทีมงานเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับจากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยหรือว่าค่ายมวยเกียรติเพชร เพชรวิเศษครับเป็นมวยฝีมือดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงครับวงในนี่ก็ถือว่าสามารถล็อกคอแล้วก็คว้าวงในได้เหมือนกันนะครับอาวุธถือว่ามีลูกหนักมีลูกแรงเหมือนกันครับแต่เป็นมวยที่นะครับไม่ชอบเจอมวยที่มีอาวุธหนักแรงนะครับ ถ้าว่าเจอมวยที่นะครับมีอาวุธหนักแรงนี่ดูว่า ทางด้านเพชรวิเศษจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับส่วนมากถ้าหากว่าเป็นมวยที่เป็นมวยเข่ามาชกกับเพชรวิเศษเพชรวิเศษจะชอบมากกว่าที่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงมาชกด้วยครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนน ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีชนะยกที่สองนั่น จรวดเพชรพอเจริญแพทย์ ชนะคะแนนนั่นแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนนั่นเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับมาล่าสุด ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับข้ามศึกข้ามสายมานะครับเป็นทางด้านสมิงแดงวจักรวุฒิ สมิงแดงวจักรวุฒิครับเป็นมวยอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับจากอำเภอท่าฉางครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่น สมิงแดงวจักรวุฒิครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นครับเป็นมวยที่ประเภทมีเข่าแทงเข่าโยนแทงที่สามารถทำงานได้ดีครับร่างกายดีนะครับลูกเข่านี่สามารถไว้ใจได้เลยครับแต่ก็ต้องอาศัยในช่วงปลายยกสามยกสี่ยกห้าล่ะครับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีเสมอด้านเพชรภูผาเอกปูยีนชนะคะแนนด้านก้องพิชิตแดนเข็นจิวเวลรี่ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนทางด้านแสนเทียนจิ๋ว ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนด้านแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้ามาล่าสุดที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ สำหรับคู่นี้ครับเป็นมวยข้ามศึกข้ามสายของทางฝั่งเกียรติเพชรกับทางฝั่งกลุ่มพลังใหม่ครับถือว่าช่วงนี้ก็มีการแลกมวยกันอยู่สม่ำเสมอครับทั้งหลักสำหรับทางด้านสองฝั่งทั้งเกียรติเพชรและก็ทางฝั่งของกลุ่มพลังใหม่เป็นการพบกันระหว่างเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรพบกับสมิงแดงวจักรวุฒิในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับเป็นมวยเพชรมวยฝีมือดักเตะดักต่อยครับเป็นมวยขวาอาศัยจังหวะสองจังหวะสามครับวงในก็ถือว่าสู้เข่านะนะครับมีลูกสู้เข่านะครับวงในนี่รัดได้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มีเข่ากระทุ้งที่ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดี ส่วนสมิงแดงครับก็เป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับประเภทเข่าปลายยกสี่ยกห้านะครับประเภทเข่าในนะครับแล้วก็มีลูกเข่าโยนที่ถือว่าสวยงามครับทางด้านสมิงแดงร่างกายดีนะครับและก็ในเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับทางด้านสมิงแดง สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วส่วนตัวออกชอบเพียงนั้นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับวันนี้ครับดูว่าเป็นมวยในทีมงานของผู้จัดครับและก็เป็นมวยสร้างของผู้จัดวันนี้ครับส่วนตัวดูว่าบทเบียดไปแล้วสูสีนะคู่นี้นะครับโอกาสแพ้ชนะมีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ส่วนตัวดูว่าวันนี้ครับทางด้าน เพชรวิเศษครับสามารถชนะได้นะครับส่วนตัวคู่นี้ครับออกชอบเพียงนั้นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับ